ตัณหา <coughs> ภาวะตัณหาตัณหาในความมีความเป็น ความอยากมีอยากเป็นขึ้นไป มากขึ้นเมื่อมีความสุข ก็อยากจะ ให้ความสุขนี้อยู่ได้ตลอดไป หรือว่าต้องการในความสุขนั้นมากขึ้น เรียกว่าภาวะตัณหา มีภาวะตัณหาตัณหาในความไม่มีไม่เป็น คือเมื่อเราประสบกับ สิ่งที่เราไม่ชอบใจก็ ไม่อยากพบหรือไม่ต้องการ ไม่อยากมีอยากเป็น ในสิ่งนั้น ในลักษณะของตัณหาหรือว่ากิเลส นะที่อยู่ในจิตใจ หรือว่าเกิดขึ้นที่ใจ แต่ว่าตัวกิเลสกับตัวใจนี้เนี่ยมันก็เป็นคนละอันกัน ถ้าว่าใจ กับกิเลสเป็นอันเดียวแล้วนี่ เราไม่สามารถทำใจของเราเนี่ยจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ได้ แต่นี้กิเลสนี่มันเป็นสิ่งที่นจรมาในภายหลัง จรในภายหลังแล้วก็ ทำให้จิตของเรามีความเคยชิน มีความยินดี นะมีความเคยชิน ในอารมณ์ทั้งหลายที่เป็นเครื่องชอบใจ แล้วก็ในอารมณ์ทั้งหลายที่ไม่ชอบใจ ที่จะเรียกว่าอวิชชาหรือความหลง ชนิดที่เรียกว่า มีตัวมีตน มีเรามีเขาขึ้นมานะตรงนั้น เมื่อจิตที่มีอวิชชามีตัวมีตนมีเรามีเขาขึ้นมาก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เกิดความทุกข์ขึ้น เมื่อจิตของเราไม่รู้การปฏิบัติ ก็เพื่อต้องการที่จะ พัฒนาจิตของเรานี้เนี่ยให้ มีความรู้ขึ้นมาอยู่เหนือ อารมณ์ทั้งหลาย เพราะแต่เดิมเลยนั้นจิต มีความ สงบอยู่ แต่ว่ายังไม่มีปัญญา มีความสงบ ของจิตอยู่ แต่เมื่อได้รับอารมณ์เข้ามาแล้ว นะจิตยังไม่มีปัญญาก็ เข้าไปยึดถือในอารมณ์ขึ้นมา ที่ท่านเรียกว่าเกิดกิเลสขึ้นมา ก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้น ให้กระบวนการที่ความหลงเกิดมาเกิดกิเลส จึงเป็นเหตุให้เกิด ความทุกข์ พระพุทธเจ้าก็มาทรงค้นพบ วิธีการ รู้ว่าการปฏิบัติ ใน ศีลสมาธิปัญญาโดยมีสมาธิิเป็นตัวปัญญาความเห็นที่ถูกต้อง นำหน้า มีความดำริที่ถูกต้อง มีการกระทำทางกายวาจาถูกต้อง จนถึงหลักของการทำสมาธิ การเจริญสติ รวมแล้วก็เรียกว่าอยู่ในอริยมรรคมีองค์8เป็นทางดำเนิน ให้ จิตของเรา พบกับความสงบที่แท้จริงได้ นั่นเกิดความว่าง นั่นคือมันในใจที่วันนิโรธะ คือความ ดับทุกข์พ้นทุกข์เพราะความจางคลายไป ของ ตัณหาทั้งหลายนั้น นะตัณหาจะสลายไปจางคลายไปได้แหละ ต้องอาศัยการปฏิบัติ คือศีลสมาธิปัญญาโดยเริ่มต้นที่เรียกว่ากายวิเวก อยู่ในความสงบกาย เมื่อเราอยู่กับ เกินกลกับคนมากๆอารมณ์มันก็มาก เมื่ออารมณ์มันมาก จิตก็สงบได้ยาก นะกระแสแห่ง กิเลสตัณหามันมากเกินไป เมื่อเรามาสงบกายเรียกว่ากายวิเวก อย่างเรานั่งนี้ก็เป็นกายวิเวกนั่งหลายๆคนก็เงียบหมด นะ ถ้ามีเสียง มีคำพูดขึ้นมาความเงียบมันก็จะไม่มี ความวิเวกกายก็ไม่มีหรือถ้าวิเวกเลยก็อยู่คนเดียว นกขนไม้ เรือนว่าง นะนั่งสมาธิ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้การทำสมาธิ ได้ง่ายขึ้น เกิดทำจิตวิเวก คือปกติจิตนี่มันจะคิดปรุงแต่ง ไปในอารมณ์ทั้งหลาย ก็ไม่สงบ ไม่วิเวก เราต้องมามีอารมณ์ของกรรมฐานรัวลมหายใจ ใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ย เราจะนับลมหายใจเป็นคู่เข้าหนึ่งออกหนึ่งไป นะถึง5แล้วก็เริ่มต้นมาคู่ที่1ขึ้นไปถึง6ทำอย่างนี้จนถึง10 เมื่อ เรามีสติ อยู่กับลมหายใจอยู่คำบริกรรมภาวนา เป็นอารมณ์อันเดียวแล้ว จิตก็จะวิเวก จะเป็นจิตอันเดียว แรกๆมันหลายอารมณ์รวมเข้ามาแล้วในกรรมฐานนี่เหลืออารมณ์อันเดียวก็จะวิเวก เหมือนกายวิเวกก็คือว่ากายที่อยู่ กายเดียว กายวิเวกเป็นเหตุให้จิตวิเวกจิตวิเวกนี้ นะ มีกำลังที่จะพิจารณา ให้เห็นรูปเห็นนาม ที่มีลักษณะอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้วเนี่ยเราจะไปเห็นชัด ถ้าจิตไม่วิเวกก็เห็นไม่ชัด ถ้าจิตวิเวกแล้ว มาพิจารณาใน รูปในนาม ให้เห็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็จะเห็นชัดขึ้นมา ถึงจะละอุปทาน อุปธิวิเวกคือสงัดจาก กิเลสได้ ถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเรา ในของของเราได้ ตรงนี้ก็จะมีปัญญาก็เห็นว่า กิเลสที่เกิดขึ้นนั้นก็เพราะว่าจิตมีความหลงไปยึดถืออยู่ นะเกิดตัณหาขึ้นมาเกิดความทุกข์ขึ้นมา แต่จิตนี้แหละถ้าเกิดมีความรู้ขึ้นมาแล้ว ก็ถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่น ถ่ายถอนตัณหาได้ ถ้าความทุกข์ไม่เกิดก็จะสงบ จิตก็จะมีนะความว่าง ปรากฏขึ้นมา รวมแล้วว่านักปฏิบัตินั้น นะเมื่อมาปฏิบัติ ก็ต้อง มีในกายวิเวกอยู่ เพื่อให้จิตของเราวิเวกเกิดอุปธิวิเวกขึ้นมา แล้วเราจะมาทราบชัดว่า นะ ธรรมะ ทั้งหลายนะก็มีเหตุมีปัจจัยหรือว่าธรรมทั้งหลายมีเหตุเป็นแดนเกิด ความทุกข์ก็มีเหตุเป็นแดนเกิด ก็คือความหลงหรือว่าตัณหา นะความสงบใจก็มีเหตุมีปัจจัย ให้เกิดขึ้นกับการเดินมรรคก็จะพบกับนิโรธะ นะความ ดับทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นแนวปฏิบัติ ที่เราค้นเข้ามาที่กาย นะ เดินในศีลสมาธิปัญญาเราก็จะเห็นแจ้งชัดก็เรียกว่านิโรธะ เกิดขึ้นมา ตรงนี้เองวัตถุธรรมทั้งหลายมีเหตุเป็นแดนเกิด พระสัจจิสอนพระสารีบุตรว่า เมื่อเหตุดับแล้วธรรมทั้งหลายก็จะดับไปเหมือนกัน กิเลสนี้จึงไม่ใช่เป็นตัวเป็นตน อยู่ตลอดไป หรือเราจะดูว่าเกิดขึ้นเป็นบางครั้ง เมื่อตาเราเห็นรูป ถ้าสติปัญญา ไม่กล้าพอ ความรู้สึกที่เป็นตัวเราของเราก็เกิดขึ้นมา กระบวนการของ กิเลสตัณหาจะเกิดขึ้นมา เกิดสุขเวทนาทุกขเวทนาเกิดอุปทานเกิดทุกข์ขึ้นมา ก็เป็นการเกิดชั่วคราวแล้วก็ดับไป แต่เมื่อมีการผัสสะกระทบบ่อยๆ ปัญญาไม่รู้เท่าทันกิเลสก็เกิดบ่อยๆ ถ้าเรามามีสติมารู้เท่าทันเมื่อผัสสะ อายตนะภายในภายนอกกระทบกัน เราเกิดผัสสะขึ้นมา เกิดความรู้สึกขึ้นมายินดียินร้ายก็ให้รู้เท่าทัน ในความรู้สึกนั้น เมื่อรู้เท่าทันแล้วเราก็วางจิตเป็นกลางไม่ยินดีไม่ยินร้าย ก็จะเกิดความว่างขึ้นมา ความว่างอันนี้เริ่มต้นแต่ความว่างน้อยๆถ้าสติรู้เท่าทันมากๆก็ความว่างจะมากขึ้นมากขึ้น ความว่างมากขึ้นก็คือความที่จิตสงบเย็นเกิดขึ้นมาในวันนิพพาน ถ้าความว่างอย่างนี้มีได้ตลอดในจิต ก็เพราะจิตรู้เท่าทันหมดแล้วนะก็คือว่า ในกิเลสในใจของเราก็จะหมดไป เพราะสติปัญญาเรารู้เท่าทันหมด ในตอนนี้ปฏิบัติเราก็มาสร้างสติ ปัญญานี้ของเราให้ มีความรู้แจ้งเห็นจริง ถ้าการพิจารณาอย่างนี้ไม่พอ นะก็มาเจริญสมาธิ มากายวิเวกจิตวิเวก นั่นก็พิจารณา ให้ถอนอุปทาน ทำอย่างนี้สลับกันในบางครั้งก็อาจจะใช้ปัญญาอบรมจิต ให้เกิดสมาธิขึ้นมาก่อน บางครั้งจิตสงบเป็นสมาธิแล้วก็พิจารณา ทำได้ทั้งสองวิธีการ นี่ให้ ดำเนินการปฏิบัติอย่างนี้ อันนี้เมื่อเรา พิจารณา เรามีสติรู้ เท่าทันแล้วในอารมณ์เนี่ยในความว่าง เกิดขึ้นมาเนี่ย ว่าเป็น ตัทธังคะหรือว่าชั่วคราว ความว่างชั่วคราว เพียงนั้น หลวงปู่ชายังมาสอนว่าให้เรามีสติ คือความระลึกได้ว่าสัมปชัญญะ นะความรู้สึกตัว นะทั่วพร้อมขึ้นมา สตินี้จึงเป็นธรรมมี อุปการะมาก แต่ถ้าเราจะแยกหรือว่าแจกแจง ขบวนการของอวิชชาให้เกิด สังขารให้เกิดวิญญาณนามรูป อย่างอิทัปปัจจตาเนี่ย ที่ละเอียดนั้นก็คงจะไม่ทัน เพียงแต่ว่าเมื่อเรา มีความรู้สึกที่เป็นทุกข์ขึ้นมาในใจ ก็มีสติพิจารณาไว้ถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของความรู้สึก ที่เกิดในจิตใจของเรา เมื่อเกิดความสุขหรือว่าความยินดี ก็มีสติ รู้ไว้ว่าความยินดีนี้ ก็ไม่แน่นอน เพราะความรู้สึกที่เคยเป็นสุข เป็นทุกข์ เราก็เคยมีมาแล้ว แต่ว่าความรู้สึกเหล่านี้ มันก็ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถ้าเรามีสติรู้เท่าทัน ในความสุขความทุกข์ เราก็ไม่ไปจับ หรือไม่ไปยึด นะจิตของเราก็จะสงบ เมื่อเป็นกลางมีความ ผ่องใส สะอาดสงบสว่าง หรือว่าเราแยกจิตออกมาจากอารมณ์ได้ เห็นไหมว่า น้ำเนี่ยมีลักษณะที่ใสสะอาดเมื่อนำ สีต่างๆใส่เข้าไปแล้วน้ำก็เปลี่ยนไปตามสีนั้น แต่เมื่อแยกสีทั้งหลายออกมาได้น้ำก็คงจะใส น้ำบริสุทธิ์เหมือนเดิม จิตนี้ก็เหมือนกันนะ เมื่อเข้าไปยึดถือในอารมณ์แล้ว นะก็จะ ผสมเข้ากันในอารมณ์นั้นไป เป็นไปต่างๆแต่เมื่อหมดอุปทานในอารมณ์นั้นแล้วทั้งหลาย จิตก็จะกลับมาเหมือนเดิม แต่ที่เราไม่เห็นนั้นเพราะว่า จิตเข้าไปยึดถือในอารมณ์นั้นคุกเข้าเรื่อยไป ไม่มีเวลาที่จะสงบได้ ยังต้องมาฝึก สติ ฝึกจิตของเราให้มีสติ แนบแน่นอยู่กับ อารมณ์ของกรรมฐานภาวนา ให้สงบ จะใช้ปัญญาอย่างเดียวล้วนๆว่าเป็นปัญญาวิมุตติ โดยไม่มีสมาธิเลยนี่ไม่ได้ เพราะว่าจะไม่ครบองค์ของมรรค นะ เมื่อ มีสติ มีสมาธิมีปัญญากันทั้งคู่กันไป ช่วยกันไป ถ้าปัญญานำหน้าไปอย่างเดียว สมาธิไม่พอนี่ ก็ยังใช้การไม่ได้ สมาธิแนบแน่นไปอย่างเดียวเลยไม่สนใจในการพิจารณา ก็ไม่เห็นความจริง ฉะนั้นถึงว่าจะเป็นปัญญาอบรมให้เกิดสมาธิก็ตามก็ต้องอาศัยเกื้อหนุนกันไป ให้เกิดความพอดี และความพอดีเมื่อการเจริญอยู่ใน สติอยู่ในกายก็ดี ในเวทนาในจิตในธรรมหรือว่าสติปัฏฐานสี่ เป็นฐานที่เจริญ นะ ของการเจริญสติ ก็เพื่อให้สติมาอยู่ในปัจจุบัน มาอยู่ในปัจจุบันมารับรู้หรือมาเห็นอย่างกายนี้เนี่ยกายคตาเนี่ยการดูในกาย และสติอยู่ในกาย ระลึกอยู่ในกายลมหายใจเข้าออก เบื้องต้นก็เห็นว่าลมหายใจเข้าออก จิตสงบ ต่อมาก็มาเห็นอีกว่าลมหายใจเข้า ลมหายใจออก จิตก็ อยู่ได้ถ้าไม่เข้าอีกแล้ว นะจิตก็อยู่ไม่ได้แล้วหรือไม่ออกจิตก็อยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้ก็เรียกว่า เห็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา จิตก็จะสว่างขึ้นมาเห็นความจริงว่า ออกกายเป็นอย่างนี้อาศัยลมหายใจ นี่เป็นอยู่ ไม่ใช่ตัวเรา ของเราและถอนอุปทาน ความยึดถือได้ ว่าสมาธิอบรมจิตให้เกิดปัญญา หรือปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิคือการใคร่ครวญพิจารณาหาเหตุหาผล ตามสัญญาที่เราได้ฝึกอบรมมานั้น อย่างในเรื่องของกายเราเคยฝึกอบรมมาเคยเรียนรู้ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรประกอบไปด้วยธาตุอะไร พระเจ้าก็จัดธาตุหลักๆว่าดินความเข้มแข็งลักษณะที่แข็งก็ว่าเป็นดิน มีผมขนเล็บฟันหนังมีกระดูกเป็นต้น มีธาตุน้ำอยู่ น้ำเลือดน้ำลายนะ อย่างนี้เป็นต้นธาตุไฟความร้อน การเผาผลาญอาหารความร่างกายให้อบอุ่น ธาตุลมหายใจออกซิเจนเข้าไป ก็ ทำให้ร่างกายนี้อยู่ได้ เราก็พิจารณา ในความเป็นธาตุทั้งสี่ที่ประชุมกันนี้ ขึ้นมาก็อาจจะเข้าใจได้ว่าโอ้นี่มันไม่มี ตัวตนที่แท้จริงเป็นธาตุ เป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมรวมกัน ตรงนี้ก็เกิดสมาธิขึ้นมาแล้ว จิตก็สงบบางครั้งเราก็เอ๊ะก็เป็นปัญญาก็เป็นด้วยเหมือนกัน เป็นปัญญาได้ระดับหนึ่ง จนจิตสงบได้ดี จิตสงบได้ดีแล้วก็จะเห็นว่าธาตุเหล่านี้มันมีความแปรเปลี่ยนไปไม่เที่ยง นะลักษณะของอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ก็เกิดปัญญาขึ้นมา ปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิ เมื่อสมาธิมีแล้วก็ให้เกิดปัญญา อาศัยเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันไปจนเราเห็นชัด และเป็นการปฏิบัติหรือดำเนินในการ ปฏิบัติภาวนา เมื่อเราปฏิบัติเนี่ยมันก็เริ่มต้นขึ้นมา จากการเสียสละ โดยการทำบุญ เราจะว่าการสร้างวัด ซื้อที่ถวายวัดการสร้างวัด ไว้ในพุทธศาสนาสร้างกุฏิสร้างวิหาร มีสถานที่ปฏิบัติ เมื่อเราพร้อมแล้ว เราก็ ลงมือปฏิบัติ ตามคำสอน ของพระพุทธเจ้าของหลวงปู่ชาที่ท่านสอนให้เรา ปฏิบัติบูชา ในขั้นของการให้ทานก็ทำสมบูรณ์แล้ว ในขั้นของการมีศีลเราก็สมบูรณ์แล้ว อันนี้ก็จะต้องมาเริ่มปฏิบัติในการเจริญ ซึ่งสมาธิ เมื่อเรามาเจริญสมาธิภาวนา เราเห็นว่าจิตที่สงบเป็นสมาธิ เป็นอารมณ์อันเดียวนั้น มีความสุขเป็นอย่างไร มีปิติใจอิ่มใจความสุขใจ ขึ้นมา เมื่อสติของเรามาอยู่กับอารมณ์อันเดียวเนี่ย นะในจิตของเราแล้วเนี่ย เห็นว่าก็มีความสุขอีกชนิดหนึ่ง นะปิตินะก็สุขใจขึ้นมาจากความวิเวก จากจิตของเราที่ไม่ไปยึดในอารมณ์ข้างนอกเข้ามา รวมอยู่ข้างใน ก็เห็นความแตกต่าง ของจิตที่ฟุ้งซ่านของจิตที่ลังเลสงสัย จิตที่มีความยินดีมีความยินร้ายความง่วงเหงาหานอน ต่างๆความหงุดหงิดใจ ก็ไม่มี นะจิตสงบเป็นสมาธิก็ไม่มี เพราะว่าสิ่งทั้งห้าที่เรียกว่านิวรณ์ห้าเป็นเครื่องกั้น แม้จิตของเราพบกับความดีคือความสงบ เมื่อเรามารวบรวมหรือปฏิบัติ สติมารวม แต่สมาธิได้ เราก็จะเห็นว่าจิตสงบเป็นอย่างนี้จิตที่วุ่นวายเป็นอย่างนี้ เห็นแตกต่างกันก็จะเห็นอานิสงส์ เห็นประโยชน์ในการฝึกจิต นะโดยที่ว่าไม่ต้องมีใครมาบอกเราเราก็จะเห็นละ แรกๆก็จะ มีความรู้เหมือนกันว่าสงบแล้วมันจะดีกว่าไม่สงบ เมื่อเราทำแล้วก็จะเห็นชัดขึ้นมาเองว่าความสงบใจมันมีความเยือกเย็น อารมณ์ข้างนอกก็ส่งเข้ามาไม่ได้ นะ เห็นว่า จิตของเราที่อยู่กับคำบริกรรมเนี่ย คำว่าพุทโธเนี่ย ดีที่สุดอะ ไม่วุ่นวายเลยรับรู้แต่อารมณ์ของพุทโธนี่ อารมณ์มาเดียวก็สงบ มีความปิติความสุขความสงบขึ้นมาได้ ยิ่งมาพิจารณาเห็นชัดเข้าไปอีก นะจนปล่อยวางได้ในรูปในนามก็จะเห็นความสงบความ เยือกเย็นของจิตที่แท้จริงขึ้นมาอีกว่าเข้าไปสู่ในแก่นของพุทธศาสนา ไปสู่ในกระพี้คือความสงบ ไปถึงแก่นได้ งั้นพวกเราเมื่อได้อุปถัมภ์ ในพุทธศาสนา ได้อย่างดีแล้ว หลักสำคัญก็ต้องมีเวลาในการ ปฏิบัติทางจิตมีโอกาสมีเวลาก็ให้มาเจริญสมาธิ อยู่ที่ประเทศ ออสเตรเลีย วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ให้มาเจริญสมาธินะภาวนาปฏิบัติ เรียนรู้วิธีการภาวนา นะกับพระอาจารย์กัลยาโนซึ่งเป็นประธานสงฆ์ นะอยู่ที่วัดโพธิวันนะ เป็นโอกาสอันดีเรียกว่าที่เราได้มี นะวัด ป่าโพธิวันนะเกิดขึ้น นะ ที่เมืองเมลเบิร์นของเรานั้น ก็ให้ตั้งใจกัน ไปปฏิบัติก็จะเกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นมา แก่พวกเราแล้วมาสร้างวัดกันภายใน สร้างจิตขึ้นมา ในการปฏิบัติตามข้อวัดจนสงบ อันนี้เรียกว่า เกิดประโยชน์อย่างมาก แก่พวกเราอาตมาจึงได้ขอฝาก นะข้อคิดในธรรมะ ของพระเจ้าให้พวกเราทุกๆคน นะทั้ง ลูกศิษย์ท่านอาจารย์ ที่มาจากประเทศเช็กโกด้วย นะที่มาสองคนก็มีศรัทธา ในพุทธศาสนา เดินทางมาติดตามพระอาจารย์ มาจากประเทศเช็กโกนั่นนะมาศึกษาใน ธรรมะ นะปฏิบัติ ในเมืองไทย ก็กลับไปแล้ว ทั้งสองประเทศก็ให้ปฏิบัติภาวนา จะเป็นพุทธศาสนิกชน ที่มีความเข้าใจลึกซึ้ง นะใน ศาสนาพุทธได้เป็นอย่างดี ฝนตกหนักเหมือนกันนะระหว่างทาง อันนี้ก็หล่อนาคปกก็มีฝน ในหน้าหนาวก็ นะเป็นนิมิตหมายดี มีความร่มเย็น แล้วก็ขอยินดีกับคณะ ของพวกเราทุกคนที่เคยพบกันแล้วก็ดี ที่เคยพบกันครั้งแรกที่นี่ก็ดีก็ได้มีโอกาส มาเยี่ยม นะ ใน ที่นี้ ก็มีความสุขความเจริญ แล้วก็อานิสงส์ที่เราได้ หล่อพระพุทธรูป องค์แทนพระพุทธเจ้า พระปัญญาคุณบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณนี่ก็ ในชีวิตการทำงานเราราบรื่น ประสบความสำเร็จ ในการงาน ในการปฏิบัติธรรม แล้วก็ช่วยกันดูแลค้ำจุน เหมือนกับนาค ปกป้อง ลมหนาวลมร้อนฝน ต่อพระศาสดา พวกเราผู้มีศรัทธานี่ก็ ช่วยกัน เมตตา ดูแลเอาใจใส่ในพระสงฆ์ที่ท่านอยู่ใน บ้านเมืองของเรา เป็นอันดีอานิสงส์ก็จะเกิดขึ้นกับเรามาก